ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับก็มาย้ำนะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ในแอป ทรูไอดี นะทุกคนย้ำว่าเป็นแอป ทรูไอดี นะครับจะสามารถหาเงินด้วย การหมุนรางวัลได้นะครับเป็น True Wallet นะทุกคนโอเคนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกดเข้ามาใน หน้าของแอป True Money เรียบไม่ใช่แอป True หรือเป็นแอป ทรูไอดี เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดที่ตรงนี้นะทุกคนเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับมันก็จะเจอตรงนี้นะทุกคน เห็นเพื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะทุกคนเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ รอนะครับมันก็จะเจอตรงนี้นะครับหรือใครนะทุกคนที่ไม่อยากเลื่อนตรงนี้นะครับก็สามารถเลื่อนที่หน้าต่างหลักตรงนี้ได้เลยนะทุกคน เลื่อนตรงที่หน้าต่างหลักได้เลยนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน นี่นะครับก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ให้เราทำการรอนะครับพอดีว่าเน็ตผมช้านิดหนึ่งนะทุกคน โอเคนะครับหลังจากที่เรานะทุกคนหลังจากที่เราขึ้นตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้เรากดที่เล่นเกมเลยนะทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็ทำการรอนะฮะทุกคนเราก็ทำการรอนะครับ เน็ตผมช้านะทุกคนเน็ตผมช้านะครับ โอเคนะครับก็เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อยู่ในหน้าต่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นนะให้เรานะครับทำการกดที่ใช้ True เล่นเพิ่มตรงนี้เราสามารถใช้เพิ่มด้วย point ด้วยนะครับ point 1คะแนนจะแลก1สิทธิ์ในการหมุนนะครับทุกคนโอเคนะครับทำการกดแลกไปเลยนะทุกคน กดแลกไปเลยนะครับเรามีอยู่5 point นะทุกคนเรามีอยู่5 point นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้นะทุกคนพอดีว่าขณะนี้มีผู้ทำการเป็นจำนวนมากนะครับเราก็ต้องรอนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาหมุนก่อนนะทุกคนว่าเราจะได้ไหมนะทุกคนตัวนี้1สิทธิ์นะทุกคน1สิทธิ์นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะทุกคน เราได้ 2 point นะทุกคนเราได้ 2 point 1คะแนนนะทุกคน1คะแนนนะครับ โอเคนะครับ เราก็กดดูรางวัลของผมตรงนี้นะครับ ตัวนี้ กดดูเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรางวัลของผมนะทุกคน ตัวนี้นะทุกคนตัวนี้นะครับ ใครที่เม้นนะทุกคนใครที่เม้น แรกนะทุกคนในคลิปของผมนะครับ ในคลิปของผมนะครับ ผมจะแจกนะตัวนี้เป็นคนแรกเลยนะครับ ก็เป็นเน็ตนะทุกคนเป็นเน็ต 500 MB ของ True นะทุกคนของ True นะครับ คนที่เม้น แรกของคลิปนะทุกคนก็ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเช็คดูนะครับ คนที่ติดตามและกดเม้นด้วยนะครับ ผมจะไปดูนะครับว่าเขาทำจริงไหมนะครับ ตามเงื่อนไขนี้ผมจะ แจกในคอมเมนต์ของคุณที่กดคอมเมนต์แรกนะทุกคน โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็ มาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ อยากเล่นนะครับใต้ล่างคลิป มีลิงก์ให้ดาวน์โหลด ทรูไอดี ฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ